เจอควายด้วยอุ้ยเจอควายด้วยเยอะเลย อุ้ยบรรยากาศไม่เคยเจอ อันนี้มันคือบรรยากาศเก็บเห็ดนะคะ แต่ไม่เจอเห็ดค่ะ
ได้กินไอติมด้วยค่ะ
เออ
นักล่าป่าเห็ด
อืม
ใช่
ต่างเมื่อกี้เราเรียนไป
นักล่าป่าเห็ดค่ะ นี่ในจุดมอบ ป่าเห็ด
ไม่โผล่ไปกันเป็นคนมาขาย
โอ้ยหน้า หน้า หน้าก็จับกับมาอยู่เกียรติพี่เชนเนาะ โอ้โหมีถังน้ำอลังการด้วย โอ้ยมีน้ำมักจับ เอามันก็มาของมาทางนี่ไอสาร โอ้ยกูเขาไปดึกสู้ไปซะ
นัดต่อกันเป็นนัดทอดมา
มา ยืมเนี่ย มาเลยสิเขาก่อน
เจ้าเนี้ยเขาบ่ได้
สอนมาก่อน
ป้าบิดบ่ได้โจ
ผจญภัยหาเห็ด
ไปไปไปโอ้วัน เขาขายลูกเสือมัน
ต้อมพี่ใส่ เออ อืมดอกแรกแหกหมานนะคะ
หักเห็ดห้าเห็ดห้า
อืม
เห็ดทานเห็ดทานเห็ดทาน
ได้บ่กินได้บ่
หาหากินได้ตัวแม่มันแสบเนี่ยแม่ เราไปจุ่มตอน กันโอ้ยกูดักจุ่มด้านหน้าเนื้อเห็นมาฝุ่นสามสี่ดอกโอ้โห
ว้าว ว้ายกินได้กินได้โอ้ตายตายตาย
ถึงตาย กินได้เพราะว่า
ว้าย
คือเห็ดตายเบี้ยบ่
ว้ายอะไรเนี่ย อืม
เออ
เออเห็ดอะไรเนี่ย
ตายเบี้ยบ่ที่เห็นจังซี่
นี่เห็ดอะไรน่ะ อืม เห็ดนี่
เป็นป้าเลยคุณน่ะคุณน่ะ
ไหน
คุณน่ะ
ว้ายเห็ดอะไรน่ะ
แซ่บบ่
บ่มันเห็ดอีหยัง ท้องมันเป็น หาขึ้นแก่ทางให้หน้ายาไปเนี่ย
อืม กูสิโอ้แต่ละดอกโอ้ย
จับทางกองซะ ก็ได้เฮ็ดเพิ่นเขาก็ได้เห็นยังก็สามารถที่แรก
โอ้
มันเลยไม่ใส่ดอกมันก็จะว่ามันเห็ดไก่เบีย
โอ้เห็ดอะไรไม่รู้
มันก็ดอกขาวๆเห็ดไก่เบีย
อืม สวยมาก อืม โอ้ยมาเก็บเห็ดพอเด้อบ่เอาเห็ดอันนี้ ต้อมเห็ดยังอีต้อม
เห็ดไก่เบีย
ว้าว
คุณดอกนึงคุณดอกนึง
ว้าว ว้าวเอ็กเอ็กเอ็ก เอ็ก
อิหยัง
เก็บแม่ ปาด อิหยัง
เจ้ากระไทยไปพุ่นน้องนึงอยู่พุ่น
ไหนกูบ่เห็นเห็ด
เห็ดผึ้งขมจน
ไหนเอา
ดอกใหญ่แท้
โอ้
ๆเฮ็ด
โอ้ มีเอกยุ่ง
บัว
ว้ายเจอเห็ดจริงๆด้วย ว้าย เห็ดอะไรเนี่ย ว้าย เห็ดอะไรไม่รู้แต่ยุงเยอะมาก ว้ายเห็ดอะไรเนี่ย ปัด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  เฮ้ยเห็ดเอียนี่สู อืม งามค่ะกู
โอเคใช่ค่ะ
เขาสวยหน่อยพี่ตัว
เอาใส่ยังมีเคียวเอาไปเอาไปแกงเอาเหนียว
น้องไม่ส่งมาว่ะ เขียนบ่เก๋มันก็จะไปเห็นยายอุ่นเฮ็ดคือเก่า